ค่ะ
ใกล้จะจบแล้วอาทิตย์หน้า
ปิ่นภักดิ์เหรอจ๊ะอ๋อ
ใช่จ้าเป็นยังไงบ้างคะ
ใจหาย จริงๆเหมือน ตอนถ่ายทำเรารู้สึกว่ามันยาวนานมากๆกับการถ่ายทำตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาแต่พอฉายจริงคือ EP 16แล้วก็ จริงๆก็ยังตื่นเต้นเหมือนเดิมที่จะได้ให้ทุกคนเห็นในทุกๆ EP ที่เกิดขึ้น EP สุดท้ายแล้วก็เป็น EP ที่ full option เลยค่ะเต็ม steam มากๆก็อย่างที่เห็นว่า
ค่ะ
EP 16 แล้วยังไม่หยุดร้องไห้กันเลย <laughs> ก็ หวังว่าจะเป็นน้ำตาสุดท้ายละกันหวังว่าให้คุณปิ่นกับอนินเขาสมหวังกันสักทีค่ะก็ฝากเป็นกำลังใจให้เขาสองคนใน EP สุดท้ายเหมือนเดิมค่ะ
มันจะเข้มข้นขนาดไหน EP สุดท้าย
เข้มข้นสุด
มันจะมาครบรสเลยไหมคะพี่
ๆมันครบรสค่ะใน EP สุดท้ายก็มีทั้งหวานซึ้งมีความสุขแล้วก็เป็นตอนจบที่หนูคิดว่า ทุกคนน่าจะ happy ไปกับเขาแหละเพราะว่าตอนที่เราถ่ายก็ happy มากๆค่ะ
เรียกว่าแบบนี้ขึ้นแท่นเป็นเจ้าแม่น้ำตาเลยไหมคะเพราะร้องไห้ทุก EP เลย
ว้าย จริงๆก็ หนูว่าความรู้สึกของคุณปิ่นเขาคง อยากระบายสิ่งที่อยู่ในใจค่อนข้างเยอะเพราะว่าเขาก็เป็นเจ้าน้ำตาอยู่เหมือนกันก็จริงๆฟรีนก็เป็นกำลังใจให้เขาทุก EP แหละก็แอบแบบ <laughs> คุณปิ่นมีความสุขสักทีสิคะอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ก็แฟนๆน่าจะ อยากเห็นฟรีนในบทดราม่าเยอะๆแต่ว่าก็ไม่อยากเห็นน้ำตาก็เห็นอยู่แต่ว่าฝากเป็นกำลังใจให้เขาหน่อยอีกนิดเดียวค่ะ
เรียกว่าหายเหนื่อยเลยไหมคะพี่ฟรีนเพราะว่าด้วยความที่แบบตั้งแต่ EP แรกถึง EP สุดท้ายเรตติ้งก็ยังคือแบบกระแสได้ตอบรับแบบดีเรื่อยๆขึ้นทุกทีเลย
ว้าวหายเหนื่อยหายเหนื่อยค่ะตั้งแต่ EP แรกแล้วจนถึง EP สุดท้ายแล้วก็เดี๋ยวจะได้ไปดู EP สุดท้ายพร้อมกันวันที่17นี้ก็ อยากไปกอดกอดแฟนๆแบบผ่านอะไรกันมาเยอะมากๆจาก EP แรกจนถึง EP สุดท้ายก็หายเหนื่อยค่ะหายเหนื่อยตั้งแต่ EP แรกออนแล้ว
เรียกว่ามันจะมีโปรเจกต์เนาะ EP สุดท้าย
โปรเจกต์
EP สุดท้ายแฟน
อ๋อใช่ค่ะใช่ค่ะ
เป็นไงเตรียมความพร้อมขนาดไหนแล้ว
ก็ มีเซอร์ไพรส์เล็กๆน้อยๆให้แฟนๆเหมือนเดิมก็เดี๋ยวรอดูว่าจะเป็นเซอร์ไพรส์อะไรค่ะ
หรือว่าจะ
ชอบแน่นอน
หรือว่าจะเล่นซีนในปิ่นภักดิ์ที่นั่นหรือเปล่า
ก็
ยังไง
<laughs>
เลิกลักแล้ว
ไม่ได้เดี๋ยวมัน spoil ก็ต้องไปรอเจอกันวันที่17ค่ะ
รับรองว่ามีเซอร์ไพรส์แน่นอน
มีเซอร์ไพรส์แน่นอนค่ะ
อ่ะ EP สุดท้ายมันจะหวานในดีกรีขนาดไหนเพราะก่อนหน้านี้มันก็หวานมาได้เรื่องอยู่นะ หรือว่าคุณจะมาหวานข้างหน้า stage show ให้มากกว่า
เอาจริงๆมันก็ก่อนที่มันจะหวานมันก็ต้องลองกินขมดูก่อน
แต่มันขมหนักมาแล้วนะ
เดี๋ยวก็รู้
ยังอีกเหรอเราจะมี
อีกนิดนึงนะอีกนิดนึงสุดท้ายละอีก <laughs> สุดท้ายละค่ะ
เออมันต้องขมก่อนหวานอยู่แล้ว
ก็มันเป็น last boss จริงๆ EP สุดท้ายที่ต้องไปสู้กันก็เป็นอีกหนึ่งครั้งที่ เป็นกำลังใจให้เขาเถอะน่าจะเป็นตอนจบที่ทุกคนใฝ่ฝันแล้วค่ะ
อืมแต่ว่าหลายคนก็ยังบอกว่าขนาดคุณปิ่นบอกว่าเสียใจอะไรเงี้ยก็ยังมีความเป็นแม่เสือสาวอยู่นะหันไปถามว่าสอบสวน
อ๋อเป็นคนดีๆไม่ชอบอยากเป็นสัตว์
ท่านหญิงอยู่ เออ
เออ
มันจะ
ก็ตาม character ว่าแบบเขาก็เป็นคนแบบแอบหึงเล็กๆพอได้ความ ก็แอบถามนิดนึงก็น่ารักไหมล่ะหนูชอบนะซีนนั้นน่ะเนาะน่ารักน่ารักน่ารัก
เรียกได้ว่าเป็นพี่ฟรีนหรือเปล่า
เป็นคุณปีน
อ๋อ
หยิกหลังเลย
เออ ยิกยิกยิกหลังกันนะ
หลอกเล่นค่ะ
อ่ะล่าสุดเห็นแบบไอดอลแฟกก็ประกาศโปรเจกต์ใหม่ของปีหน้ามาแล้ว
อือหือใช่
ฟรีนเบคก็ยืนหนึ่งเหมือนเดิม
ยืนหนึ่งเหรอ
ยืนหนึ่งอยู่แล้ว
<laughs> ยืนคนเดียว
บ้าสิเราต้องยืนกับน้องเบคซี่เออ
อ๋อโอเค
เป็นไงรอบนี้เหมือนพลิกอีกแล้วนะ
เอาจริงๆเหมือน พวกหนูไม่เคยได้ทำอะไรง่ายๆกันเลยสักอย่างหนึ่งเพราะว่าที่เรื่องที่จะต้องไปถ่ายต่อไปก็ดู เป็นด็อกเตอร์เป็นอะไรไปเลยเป็นนักวิทยาศาสตร์ศึกษาเรื่องกระดูกไปเลยก็รู้สึกว่าเป็นอีกหนึ่ง character ที่ก็ท้าทายทั้งฟรีนแล้วก็ทั้งเบคเลยค่ะวันนั้นก็ได้คุย กันเล็กน้อยไปแล้วบ้างถึง
เรียกว่าแบบนี้มันต้องทำการบ้านทุกครั้งเลยไหมคะเพราะว่าแต่ละซีรีส์ที่ฟรีนบอกคือมันยากขึ้นทุกครั้ง
โอ้ ทำทุกอันค่ะเท่าที่จะทำได้เลยเพราะว่า แต่ละซีนแต่ละ character หรือว่าแต่ละบทที่เราได้รับก็ค่อนข้างที่จะทำการบ้านแล้วก็อยากให้ผลงานมันออกมามีคุณภาพมีคุณภาพที่สุดเท่าที่จะทำได้เลย
เรียกได้ว่าส่วนใหญ่บทบาทที่ฟรีนได้รับมันจะห่างไกลจากตัวฟรีนมากเลย
ก็จริง
เรื่องล่าสุดที่กำลังจะเนี่ยก็ไกลมากเลยนะ
ก็ไกลจริงล่าสุดต้องไปมีไซไฟมีอะไรแล้วก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลยที่คุยกันล่าสุดนอกจากจะต้องศึกษาเรื่องกระดูกแล้วก็เดี๋ยวมี เดี๋ยวน่าจะต้องประกาศ line up อีกทีก็น่าจะได้เห็นว่าทำอะไรกันบ้างในเรื่องนั้น
แล้วตัวเราได้แบบมีแบบเอ้ยไปดูไปอ่านอะไรบ้าง
อ๋อเริ่มแล้วเริ่มแล้วค่ะเริ่มแล้วค่ะตอนนี้อ่านทรีทเมนต์ย่อแล้วก็อ่านตัวเขาเรียกว่าอะไรเนื้อย่อแต่ละตอนเนื้อเรื่องย่อแต่ละตอนแล้วก็ศึกษาเรื่องกระดูกเรื่อง ศาสตร์ที่เราจะต้องเป็นด็อกเตอร์ในนั้นก็เริ่มแล้วค่ะเริ่มปวดหัวแล้วเหมือนกัน
ตอนนี้เคาะบทเสร็จหรือยังคะ
ยังค่ะยังไม่เสร็จ
อยู่ในขั้นตอนการโปรเจกต์
อยู่ใช่ใช่หนูว่าอยู่ในขั้นตอนการแบบ ทำบทด้วยแล้วก็เตรียม production ด้วยเพราะว่าเรื่องนี้ production ยิ่งใหญ่มาก <laughs> แล้วก็รวมถึง CG ด้วยอะไรด้วยที่เราต้องเจอ
เรียกได้ว่าเราจะต้องมีอะไรเพิ่มเติมอีกไหม
เยอะเลย หนูต้องเป็นด็อกเตอร์ความรู้ต้องแน่นแล้วก็วิจัยนู่นนี่นั่นสืบสวนสอบสวนอีก
เออ
แล้วก็ต้องตัวด็อกเตอร์พิญญาเองอ่ะเขา ต้องมีความเขาเรียกว่าอะไรอ่ะต่อสู้กับ อะไรต่างๆค่อนข้างเยอะก็ต้องอาจจะต้องไปบู๊ไป action กันแล้ว
แล้วรอบนี้จะมีบู๊เหรอ
นิดหน่อยมั้ง
อยากไหมชอบไหมชอบอะไรแบบนี้
ไม่ชอบ อยากอยู่เฉย
เออเมื่อไหร่ฟรีนจะได้แบบได้บทแบบ comedy แบบเวลาที่แบบเป็นตัวฟรีนบ้างเคยถามแบบทางค่ายไหมแบบว่า
ๆนั่นน่ะสิหนูก็อยากรู้อย่างนั้นแต่ว่า
ให้หนูแบบเป็นตลกบ้างได้ไหม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเรายินดีทุกโอกาสที่เกิดขึ้นเราทำได้เราเก่งมากเรามั่นใจเย้เย้
เออ เออเพราะว่าสวยยืนหนึ่ง เดี๋ยวฝากให้แฟนๆหน่อยให้เป็นกำลังใจกับปิ่นภักดิ์ EP
ได้เลยก็ฝากแฟนๆเป็นกำลังใจปิ่นภักดิ์นะคะ EP สุดท้าย EP 16 แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้ทั้งคุณปิ่นอนิลแล้วก็ทุกๆตัวละครเลยแล้วก็ มาส่งเขากับสุนิยายพร้อมกันนะคะ
ฝากไรเดอร์ด้วย
ไรเดอร์สำคัญมากเพราะว่า
เพราะว่าจบปิ่นภักดิ์ก็ไปไรเดอร์ต่อ
น้องฟิน ใช่ก็ใกล้แล้วค่ะวันที่10ธันวาคมนี้ก็เจอกันในโรงภาพยนตร์นะคะกลมกล่อมมากๆก็มีทั้งสยองมีทั้งขำมีทั้งโรแมนติกมี comedy มีความซึ้งเล็กๆอยากให้ทุกคนไปดูกันจริงๆก็ ฝากด้วยนะคะฝากน้องพายด้วยค่ะ
ชวนใครมีเวลาว่างไปนะคะ
ใครว่างไปด้วยค่ะใครไม่ว่างก็ต้องไปค่ะ จ้ะ
โอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะ